สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและพี่น้องสปปลาวด้วยนะครับวันนี้มีข่าวหลายพื้นที่วันที่
ပြောင်းလိုက်တာ တက်လာ တက်လာပြလိုက် တက်လာပြ တက်လာပြလိုက်
ยี่สิบแปด เดือนกันยายน ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เราไปดูสถานการณ์ในพื้นที่เขตเมืองปะโคกูนะครับนี่ก็ยังมีกองกำลังทหารมินองไลน์ประจำการไว้อยู่ถนนโค้งงอทางเข้าเมืองปะโคกูนะครับ ฐานนี้ก็เป็นฐานใหญ่ร่วมกับกลุ่มพยุซอติน ชอบตั้งด่านตรวจค้นรถพี่น้องประชาชนอยู่บ่อยครั้งนะครับ แล้วกลุ่มพยุซอตินกับพวกมินองไลน์เข้าไปจับกลุ่มพี่น้องชาวบ้านมาเป็นตัวประกันประมาณ ยี่สิบหก คนนะครับ ทั้งหญิงทั้งชายเด็กอีกหนึ่งคนจับกลุ่มไว้อยู่ในฐานแห่งนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมานะครับ แต่กลุ่มน้องๆเยาวชนกลุ่ม PDF ท้องถิ่นเคยประกาศเตือนกลุ่มพยุซอติน ว่าให้ปล่อยตัวพี่น้องชาวบ้านออกมาจากพื้นที่ถ้าไม่ยอมปล่อยตัวกลุ่มเยาวชนจะบุกเข้าโจมตีอย่างหนักนะครับ แต่กลุ่มพยุซอตินกับพวกมินองไลน์ไม่ได้สนใจนะครับตั้งด่านตรวจค้นจับกลุ่มพี่น้องชาวบ้านเป็นตัวประกันหรือเป็นลั่วนำทางเพื่อป้องกันกลุ่มเยาวชนจะบุกเข้าโจมตีนะครับแต่เมื่อวานนี้น้องๆเยาวชนมีกันประมาณสามกลุ่มปิดล้อมหน้าล้อมหลังแล้วบุกเข้าโจมตีอย่างหนักนะครับทั้งสองฝ่ายมีการสู้รบกันเกิดขึ้นประมาณสองชั่วโมง ทหารมินองไลน์กับกลุ่มพยุซอตินที่อยู่ในฐานแห่งนี้ก็ยิงปืนเล็กปืนใหญ่โจมตีใส่กลุ่มเยาวชนอย่างหนักนะครับแต่น้องๆเยาวชนก็ใช้ อาร์ พี จี ปืนเล็กปืนน้อยถล่มใส่พวกมินองไลน์ทั้งสองฝ่ายมีการสู้รบกันเกิดขึ้นประมาณสองชั่วโมง ทำให้ทหารมินองไลน์เสียชีวิตไปสามนายกลุ่มพยุซอตินเสียชีวิตไปเจ็ดนายส่วนที่ได้รับบาดเจ็บอีกจำนวนมากนะครับหลังจากมีการสู้รบกันเกิดขึ้นทหารมินองไลน์รู้ว่าถูกล้อมหน้าล้อมหลังสู้กับกลุ่มเยาวชนไม่ได้ก็เลยถอยทัพออกไปจากพื้นที่ แล้วทิ้งพวกพ้องตัวเองนอนเสียชีวิตอยู่ในฐานนะครับหลังจากนั้นกลุ่มน้องๆเยาวชนเข้าไปเคลียร์ในพื้นที่ในช่วงเวลาบ่ายสามกว่าๆไปช่วยเหลือพี่น้องชาวบ้านออกมาจากฐานนะครับพี่น้องชาวบ้านบอกกับกลุ่มเยาวชนกองกำลังทหารมินองไลน์จับกลุ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ นะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ดทหารมินองไลน์ให้กินข้าววันละครั้งแล้วให้ทำงานอย่างหนักนะครับพี่น้องชาวบ้านบอกกับกลุ่มเยาวชน แล้วน้องๆเยาวชนยึดอาวุธปืนกองกำลังทหารมินองไลน์ไว้ได้อีกสองกระบอกลูกกระสุนอีกจำนวนมากนะครับ ส่วนกลุ่มพยุซอตินกับพวกมินองไลน์หลบหนีเข้าไปในป่าขนอาวุธปืนออกไปด้วยนะครับ ทิ้งข้าวสารอาหารการกินไว้อยู่ในฐานแห่งนี้กลุ่มน้องๆเยาวชนก็เลยเอาไฟจุดเผาทิ้งเกือบทั้งหมดจะไม่ยอมให้กลุ่มพโยซอตินกับพวกมินองไลน์เข้ามาสร้างฐานอยู่ในพื้นที่เขตเมืองปะโคกูนะครับ น้องๆเยาวชนประกาศเตือนกลุ่มพโยซอตินกับพวกมินองไลน์ว่าอยากเข้ามาในพื้นที่ให้ถอนกองกำลังออกไปจากพื้นที่เขตเมืองปะโคกูให้หมดถ้าไม่ยอมออกไปกลุ่มน้องๆเยาวชนจะรวมกลุ่มกันมากขึ้นแล้วจะโจมตีอย่างหนักทุกพื้นที่ในเขตเมืองปะโคกูนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่เขตเมืองเมียงคำหรือภาคมันเดเลียนะครับนี่ก็ยังมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างหนัก
ဘယ်ဘယ် ဘယ်ညာဟုတ်တယ်
เมื่อวานนี้กองกำลังทหารมินองไลน์เข้าไปในหมู่บ้านแนนซี่นะครับ
အဲ့ကောင် ချောင်းထဲမှာ ဖြစ်တဲ့အတွက်အဲ့ကောင်တွေအောက်ဝင်လာ
แล้วเข้าไปตรวจค้นอย่างหนักยิงปืนใหญ่ข่มขู่กลุ่มเยาวชนอยู่ตลอดเวลาที่เข้าไปตรวจค้นพี่น้องประชาชนนะครับเมื่อวานนี้ในช่วงเวลาเที่ยงกว่าๆกลุ่มน้องๆเยาวชนไปสกัดกั้นกองกำลังทหารมินองไลน์ที่จะเข้าไปตรวจค้นอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ แล้วกองกำลังทหารมินองไลน์กลุ่มนี้ยิงปืนใหญ่อยู่ตลอดเวลานะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนไปดักซุ่มโจมตีอยู่ตามข้างวัดทางเข้าหมู่บ้านทั้งสองฝ่ายมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างหนักประมาณหนึ่งชั่วโมง ทำให้ทหารมินองไลน์ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตกันเกิดขึ้นหลายนายนะครับทหารมินองไลน์ไม่รู้ตัวว่ากลุ่มเยาวชนซุ่มอยู่ตามข้างวัดนะครับแล้วเสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่ หลังจากเข้าไปตรวจค้นในหมู่บ้านแนนซี่แล้วจะออกไปอีกหมู่บ้านหนึ่งกลุ่มเยาวชนก็เลยโจมตีอย่างหนักนะครับกองกำลังทหารมินองไลน์กลุ่มนี้ยิงปืนใหญ่ตลอดทางที่จะเข้าไปในหมู่บ้านนะครับทำให้บ้านเรือนพี่น้องชาวบ้านได้รับความเสียหายเกิดขึ้นไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ หลังคาเรือแล้วพี่น้องชาวบ้านถูกลูกหลงปืนใหญ่กองกำลังทหารมินองไลน์อีกสองคนนะครับก่อนที่จะเข้าไปตรวจค้นพี่น้องประชาชนก็ยิงปืนใหญ่เปิดทางก่อนนะครับเพื่อป้องกันกลุ่มเยาวชนจะบุกเข้าโจมตีแต่น้องๆเยาวชนซุ่มอยู่ตามข้างวัดก่อนที่กองกำลังทหารมินองไลน์จะเข้ามาในพื้นที่ ทหารมินองไลน์แตกตื่นกันเกิดขึ้นวิ่งหนีไปคนละทิศคนละทางนะครับ
ခေါင်းဆိုင် နေခေါင်းထိုးနေ ကို ဝိုင်းဝိုင်းနေ
ตอนนี้กลุ่มน้องๆเยาวชนกลุ่ม PDF ท้องถิ่น
နှစ်စီး
เตือนพี่น้องชาวบ้านให้ระมัดระวังกองกำลังทหารมินองไลน์จะเข้าไปในหมู่บ้านแล้วจะจับกลุ่มพี่น้องชาวบ้านเป็นตัวประกันนะครับหลังจากนั้นกองกำลังทหารมินองไลน์รู้ว่าพวกพ้องตัวเองสู้กับกลุ่มเยาวชนไม่ได้เรียกเครื่องบินขับไล่เข้ามาโจมตีในพื้นที่ทันทีนะครับพี่น้องชาวบ้านเสียชีวิตไปอีกจำนวนมากนะครับแล้วกลุ่มเยาวชนกลุ่ม
နှစ်စီးနှစ်စီး ထိုးပြီထိုး ပြီခေါင်းထိုးပြီ ခေါင်းထိုးပြီ ခေါင်းထိုးပြီ
PDF ท้องถิ่น เสียชีวิตไปอีกสามนายบาดเจ็บอีกจำนวนมากนะครับเนื่องจากกองกำลังทหารมินออนไลน์ใช้เครื่องบินขับไล่เข้ามาโจมตีประมาณสามสิบนาทีนะครับ ยิงจรวดลงใส่กลุ่มเยาวชนที่ดักซุ่มโจมตีอยู่ตามข้างทางตามต้นไม้ต่างๆนะครับทำให้น้องๆเยาวชนได้รับบาดเจ็บกันไปหลายคนเนื่องจากกองกำลังทหารมินออนไลน์ทางภาคพื้นดินสู้กับกลุ่มเยาวชนไม่ได้ก็เลยเรียกเครื่องบินขับไล่เข้ามาโจมตี กลุ่มน้องๆเยาวชนที่ซุ่มอยู่ตามต้นไม้ต่างๆก็ใช้ปืนเล็กปืนน้อยยิงใส่เครื่องบินกองกำลังทหารมินออนไลน์แต่ก็ไม่ถูกนะครับเนื่องจากทหารมินออนไลน์บินสูงแล้วยิงจรวดลงใส่บ้านแนนซี่อย่างหนักนะครับทำให้ได้รับความเสียหายเกิดขึ้นจำนวนมากนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่เมืองทวายนะครับนี่ก็ยังมีกองกำลังทหารมินออนไลน์ เข้ามาในพื้นที่หมู่บ้านหม่องเมียนะครับ มาพักอาศัยอยู่ตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าที่ผ่านมานะครับจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดกลุ่มน้องๆเยาวชนบอกกับพี่น้องชาวบ้านตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกนะครับว่าให้หลบหนีออกมาจากหมู่บ้านเนื่องจากกลุ่มเยาวชนจะบุกเข้าโจมตีกองกำลังทหารมินออนไลน์ที่มาพักอาศัยอยู่ในหมู่บ้านหม่องเมียนะครับมีทหารประมาณเจ็ดสิบนายน้องๆเยาวชนมีการประมาณสองกลุ่มนะครับทหารประมาณร้อยนาย บุกเข้าโจมตีถล่มใส่พวกมินออนไลน์อย่างหนักนะครับทั้งสองฝ่ายมีการสู้รบกันเกิดขึ้นประมาณสามชั่วโมง ทำให้ทหารมินออนไลน์บาดเจ็บล้มตายกันเกิดขึ้นจำนวนมากแล้วกลุ่มเยาวชนเสียชีวิตไปสี่นายบาดเจ็บอีกเจ็ดนายที่บุกเข้าโจมตีทหารมินออนไลน์ที่เข้ามาพักอาศัยอยู่ในหมู่บ้านหม่องเมียนะครับเพื่อจะเข้าไปยังเมืองทวายแต่ถูกกลุ่มเยาวชนบุกโจมตีซะก่อนนะครับทหารมินออนไลน์ก็อาจจะได้ยินข่าวว่ากลุ่มเยาวชนเฝ้าอยู่ตามเส้นทางก็เลยพักอาศัยอยู่ในหมู่บ้านไม่กล้าเดินหน้าต่อไปนะครับแล้วน้องๆเยาวชนรู้ว่าทหารมินออนไลน์ไม่กล้าออกมาจากหมู่บ้านก็เลยประกาศเตือนให้พี่น้องชาวบ้านให้หลบหนีออกไปจากพื้นที่น้องๆเยาวชนจะบุกเข้าโจมตีนะครับนี่ก็มีการสู้รบกันเกิดขึ้นเกือบทุกวันเนื่องจากกองกำลังทหารมินออนไลน์ก็เสริมกำลังเข้ามาอยู่ทุกวันนะครับหลายพื้นที่หลายรัฐกองกำลังทหารมินออนไลน์ถูกโจมตีอย่างหนักก็ยังเสริมกำลังเข้ามาอยู่เกือบทุกวันนะครับพี่น้องยังไงค่อยติดตามกันต่อไปนะครับถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับ